สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับ
กำลังทำการเผาครับ
มื้อนี้สิพาไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดหลามอึ่งครับ
หอมมัน
เพิ่นเฮ็ดอาหารสูตรโบราณครับ ต้มก็ต้มมาหลายแล้วอึ่ง
นี่คือหลามเนาะขั้นตอนหลามเลย
เฮ็ดหยังกินก็เฮ็ดหลายแล้วบัดนี้เพิ่นว่าเอามาหลามว่าซั่น มาใส่เครื่องปรุง ปรุงเครื่องปรุงก็ยัดกระบัง
เมนูอีสาน
เผาคือข้าวหลามนี่ครับ
ของกินของหากินยาก
มาไปเบิ่งไปชมนำกันครับ
มื้อนี้มีเมนู หลามอึ่งครับเมนูโบราณครับ อันนี้เพิ่นตำแล้วอันนี้ครับ
ทำเครื่องปรุงตัวนี้
เครื่องปรุงครับ ใส่ข่านำอยู่บ่นี่
บัวตะไคร้
ใส่ตะไคร้ใบเตย สมุนไพรนะครับเนี่ยเพิ่นโขกเพิ่นตำแล้วนี่
อืม
ตอนนี้กำลังสิมาปรุง
ปรุงเลย
ครับมาปรุง หลามอึ่งอึ่งก็เพิ่น ซ้ำแล้วเรียบร้อยแล้วล่ะ ครับบ่ทายให้เบิ่งตอนข่ามันเป็น
บ่ได้ขาหรอก
ทารุณสัตว์
อืม
เพิ่นนอกเอาเลยอันนี้เพิ่นว่าบ่ได้ฆ่าเพิ่นว่า เอาเครื่องปรุงลงไป ได้ใส่ผักอีเลิศบ่นี่
บัว
มีแต่ใส่ผักอีตู
มีตู้กับ
ใส่ใบแมงลัก
ตะไคร้
ใบแมงลักตะไคร้ ได้ใส่ข้าวเบื่อบ่
บ่ใส่ก็ได้อยู่บ่
โอ้
ใส่
สิใส่ข้าวคั่วเอาบ่
บ่นี่วะ บ่ใส่ก็ได้ใส่ก็ได้
นี่สูตรอาหารโบราณหลามอึ่งอันนี้ คนๆเข้าใส่กัน เพราะว่าถ้าใส่ข้าวคั่วนี่ก็สิคักอยู่ว่า
บ่เขาเจ้าก็ว่าใส่ก็ได้กัน
เฮาก็ เพิ่นเฮ็ดจังซี่แล้วเพิ่นก็สิเอาไปยัดกระบังล่ะกระบังไม้ไผ่ตัดมาแล้ว
<laughs>
ไม้ไผ่สดเฮ็ดคือบั้งข้าวหลามนี่นะครับพี่น้องครับ ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งตอนยัดบั้ง เฮ็ดให้เฮาสิซีมได้จังได๋บ่รู้จักว่ามันนัวนี่
ชิมไปแล้ว
กล้าเอาละตวงเลยบ่นี่
เอาเลยเนาะ
ก็เดี๋ยวว่าสิเอามาแจ
ว่า
แจซีรีส์จังซั่น
เกลือจักกำหนึ่งอะ ปริมาณเอาเลยเนาะ
คนๆให้เข้ากัน
อืม
โอ้จักกิโลนึงอึ่ง
อึ่งประมาณโลหนึ่ง
อึ่งโลนึง วันนี้สิพาไปเบิ่งไม้เพิ่นสิเอามายัด นะครับกะสินี่ละบั้งเสียไปยัดหลามเฮ็ดคือข้าวหลามนี่แหละครับ ยัดแล้วก็สิ เอาไปดังไฟเผาคือข้าวหลามนี่แหละครับ เอาเฮาสิหายบั้งข้าวหลามแล้วครับบัดนี้ครับเนี่ย
<laughs>
ไปขาตั้งกล้องมาอย่างเงี้ยยัดเข้าไปให้เต็มเลยเนาะ
อืม
ที่จริงมันต้องเฮ็ดยามหนาวเนาะอันนี้เนาะ
อืม
มันจึงได้ดังไฟฝิงพร้อมเนาะ
แม่น
ถามมากินนำกันเด้อครับเด้อ หลามอึ่ง ที่ทั้งพี่ยังมีอึ่งกินอยู่ในทางบึงกาฬ อึ่งดอ <laughs> ออกหล่า <laughs> อึ่งและเข้า
แล้วก็
ตอนนี้ก็ฮอดขั้นตอนการเผาแล้วครับเนี่ย
ของกินโบราณ
เฮาสิใช้เวลาอยู่โดนเติบ
สมัยแต่ก่อนเพิ่นบ่มี อันนั้นเพิ่นไปป่าไปดงเพิ่นก็ตัดไม้มา
เพื่อมันสิสุกนะครับ
ยัดเอาจังซี่แหละครับเพิ่นบ่มีหม้อต้มนะเพิ่นไปนำป่าน้ำเขาเนาะ
ใช้เวลาอยู่เป็น ชั่วโมงนะครับ เผาสุกแล้วเราก็จะไปกินกับข้าวแลง
ตัดไม้มาก็มายัดยัดยัด
นะครับ
ดังไฟเผาแล้วก็เอามากินเลยแหละ
รุ่นๆไปกินพร้อมกันครับ
มาวันนี้สิถ้าเบิ่งตอนเผาบัดนี้
นี่ก็หอมกันเลยนี่ก็
กำลังทำการเผาครับบัดนี้ หอมอันนี้ก็ได้
จักได้สิดิ
ไฟตรงก็หอม ฮอดขั้นตอน เผา อันนี้เขาเอิ้นหลามเนาะขั้นตอนหลามเลย <laughs> กินนำกัน แซ่บ เมนูอีสาน ของกินของหากินยาก
พอพระว่านี่ ก็ตั้ง
หลามอึ่งหลามอึ่ง